เรียบร้อย
พี่พีทอายุ 36นะครับส่วนพี่บุ๋มอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อ่า
35อ่ะ
35ห่างกันปีเดียวเอง
ใช
พี่พีต้องชมในแก้ม
่
โอ้
ต่อ
เจอที่ไหนพี่ที่แรกผมอยากรู้
โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลครับ
ป่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
ไปจีบกันตอนป่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่นัดเขาใช่ป่ะแล้วฉันไม่อยากให้เขามาตรงฉันฉันก็เลยไปหาเขาที่โรงพยาบาล
เออ
เพราะว่าเสือจะให้ใครเข้าถ้ำเราไม่ได้
แล้วเขาโกหกว่า เขาจะมาซื้อแมสตลกปะ
ซื้อแม่ถึงโรงพยาบาลเลย
เออซื้อแมสที่โรงพยาบาลอ่ะ
มันได้คุณภาพมากกว่าไงพี่พีทเออ
อะไรนะ
และทำ
มันได้คุณภาพมากกว่า
ไมคุณพีทถึงหลงรักคุณแก้มบุ๋มครับ
เพราะตอนแรกเขาเงียบมากเขาเรียบร้อยมาก
โอเคเข้าใจได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายหลายคนเจอคือตอนแรกเห็นอ๋อเงียบเรียบร้อยมากสุดท้ายเป็นไงพอเขาปั๊บ
นี่ไง
นี่เงียบแบบนี้เลย ว้าวเลย แต่ก็มีความสุขดี
นี่มีความสุขดี
ดีพี่ ไอหมีกลับมาแล้วนะครับตอนนี้
เป็นอะไรที่แปลกดี
เป็นอะไรที่แปลก
เหมือนรถไฟเหาะ
เหาะไหมพี่พีท
ขึ้นขึ้นลงลง
ผมย้ำเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งนะว่ามุกไปซื้อแมสอย่าไปใช้นะ มันใช้ไม่ได้กับทุกคนนะเพื่อนๆเพื่อนคิดผมคิดดูดิ
ก็พี่บุ๋มมาโรงพยาบาลพี่ถามว่ามาทำไมเขาบอกผ่าน
มัน
มาซื้อแมส
ซื้อแม่ต้องอื่นไงไม่ได้ซื้อที่โรงพยาบาลเนอะ
ใช่แต่ว่าไปซื้อ
อะรักทำไมเรารักทำไม
อย่าเพิ่งบิ๊กแมตช์อย่าเพิ่งบิ๊กแมตช์ค่อยไปบิ๊กแมตช์กันหลังกล้อง
รักทำไม
อย่าเพิ่งตีกัน
ฉันว่ามันแปลกอะพี่ปู
เดี๋ยวค่อยไป บิ๊กแมตช์หลังช่องวันนี้ผมต้องขอบพระคุณทุกคนมากที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนาน
โอ้ขอบคุณกัน
พี่ผม
มันผ่านไปทีละชิ้นสองชิ้น
พี่พีท มีอะไรจะทะเลาะกันหน้าห้องจัดเลย คุยกันก่อนพี่แบบว่าพูดถึงว่าวันนี้รู้สึกเศร้าเสียใจอย่างไรบ้างที่ต้องมาอยู่กับผม
สนุกครับสนุกครั้งหน้าอย่างที่บอกนะถ้ามีคนจ้างเรามาอีกจะไปไลฟ์ในน้ำนะครับ
เดี๋ยวผมพี่พีทมาไลฟ์ไปไลฟ์มาปุ๊บผมจับลากลงโซฟาก่อนบอกกันเลยว่าผมจะลากให้แรงที่สุดเท่าที่ผมทำได้
แต่ว่าพี่ปูอยู่ด้วยตลอดทุกสถานการณ์แน่นอน
ปกติแต่ก่อนเล่น
เดี๋ยวพี่ปูไปนั่งเป็นเพื่อน
เครื่องเล่นอะไรพวกนี้บ่อยไหมพี่ชอบไหม
ชอบเด็กๆเล่นได้
ตอนเด็กๆเล่นได้
ใช่ใช่พอแก่แล้วก็ อย่าดีกว่า
อย่าใช้คำว่าแก่ไม่แก่นะ
โอเคโอเคโอเคพออายุเยอะขึ้นก็เพลาๆหน่อย
ก็ตามอายุนะพี่นะ
เขาก็ใช้คำพูดเก่งนะ
ก็เดี๋ยวผมพาลากแบบสุดชีวิตเลยไม่ต้องห่วงพี่พีทนี่ผมจะลากเป็นพิเศษเลย
แต่จะบอกให้จริงนะว่าไม่รู้จริงๆว่ามันเป็น secret
ก็คือเหินไปอยู่บนคันดินเลย
อันไหนอันนี้
จริงๆจริงๆ
ก็ไม่ได้แกะจะรู้ได้ไงซึ่งต้องบอกว่าวันนี้คือได้ตัวที่พิเศษมาก
จริง อืม
ตัวนี้คือเปิดมากรี๊ดกราร์ดกันใหญ่เลย
โชคดีสุด
จริงมันแบบขนลุกอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงคือ โชคดี
ขนลุกอะไรคุณซื้อทีตัวละ400,000 800,000
ไม่แต่มันไม่ใช่ทุกคนจะได้ไง
ๆใช
โอเค
นึกออก่ป่ะมันเลิศอ่ะ
คุณ โหสุดยอดเลยตื่นเต้น
ถามกามินบ้างดีกว่าว่ารอบนี้เรามาไลฟ์กันด้วยกันครั้งที่เท่าไหร่สองป่ะคะ
เออ
3 แล้ว
3 แล้ว
ปากกามีสามใช่ไหม
3แล้วพี่
เมื่อวานนั้นคุณก็มา
ก็
อ๋อ
กระเป๋า
เป็นยังไงสนุกไหม
สนุกดิทุกคนชอบผมได้เป็นคนตามล่าหาคอมเมนต์ไม่ว่าคอมเมนต์จะอยู่ลึกแค่ไหนผมก็ตามไปส่องดู
오 늘 어땠 어요? 피 부 어땠 어요? 같 이 라 이브 하 니 까 피 부는 어땠 어요? 어때요?
ทุกคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เราได้มาเจอกันอีก
좋아요 อ๋อ
ทุกคอมเมนต์บอกว่า
อะไรนะอย่าให้เราได้มา
อยากให้เราได้มาเจออีก
<laughs> อย่าให้
บอกว่าเวลาพี่บุ๋มมากับพี่พีทเนี่ยสนุก
อ่า
แล้วก็จะถามกันเยอะมากว่าพี่พีทจะหยุดยิ้มเวลากี่โมง
พี่พีท เหงือกแห้งหรือยังคะ
People ask Charlie when พี่พีท
สมาย
stop smile what time because พี่พีทเนี่ย smile
อ่า
every time every day all day all night ขนาดพี่พีท sleep นะยังยิ้ม
อ่า โอ้
You know dream about smile every day everything Tinkerbell พี่พีทวันนี้ต้องขอบคุณพี่พีทพี่บุ๋มมาก
ขอบคุณค่ะ
เพราะเวลาพี่พีทกับพี่บุ๋มมาขายเนี่ยสนุก
อืม
สนุกแล้วก็แบบผมได้เดินเข้าเดินออกด้วยให้สาวๆขายของกัน
ผมได้อ้วน
และเชื่อผมเด็กว่าถ้าเรายังมาเจอทุกวันพี่พีทจะเปลี่ยนไป
อยากให้เปลี่ยนมากเลยอ่ะ
เราจะได้เห็นพี่พีทอีกแบบหนึ่งเขาจะ
แบบแน็กมาเซี่ยวหนึ่งพอ
เริ่มพูดเยอะขึ้นกล้าขึ้น ต้องบอกกันว่าไม่ได้โกรธผมใช่ไหมเวลาผมจับตัวโยกไปโยกมาเพราะว่าไม่ค่อยมีใครกล้าจับพี่พีทโยกนะครับผม
มือเขาเป็นไรคะ
เขาเป็นคนไม่ฟังเพลงพี่รู้เปล่าว่าเขาไม่ฟังเพลงเลยนะผมเนี่ยรู้มา
หัวจะปวด
เพลงลงเพลงล็อกเนี่ยไม่มีฟัง
ไม่ร้องไห้แล้วนะลูกนะป้า
แล้วถ้าสมมุติว่า
ไม่ลองค่ะ
จับอยู่ในบ้านเปิดเพลงล็อกดังๆเนี่ยอาการเป็นไง
ไม่รู้เขายังไม่เคยทำเลยเหมือนกัน
คุณชาลีคุณต้องถามก่อนว่า
ก็คือฟังฟังแล้วก็ยิ้ม
คุณต้องถามก่อนว่าเขาไม่ฟังเพลงแล้วเขาร้องเพลงได้ไหมพี่ก็อยากรู้
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะให้เขาร้องเพลงทั้งไลฟ์
ไม่เขาร้องได้ไหมล่ะ
พี่พีทร้องเพลงได้ไหม
ผมต้องหาเพลงตลกให้เขาเพลงที่เขาขำทั้งเพลงต้องบอกก่อนว่าผมเชื่อว่าถ้าเปิดเพลงล็อกเขาก็ยังขำอย่าเอาเขาไปเข้าวงล็อก
มันพอ โอเค
ให้เขาอยู่วง อ่ะผมรู้ว่าเขาเหมาะกับใครที่สุดขำทั้งวันยิ้มทั้งวันแบบนี้คุณแซม
จริง
เขาต้องไปอยู่แก๊งเดียวกับคุณแซมผมเชื่อว่าพี่พีทจะสุขภาพดีขึ้น และคุณจะยิ้มทั้งวัน
พี่พีทยิ้ม ยิ้มเหงือกแห้งเลยอะ
ยิ้มพี่พีทคราวนี้มาทำงานเนี่ยตายนี่แหละ เอ้ยแน็กใครกูทำอะไรบอกกูมา
เยิ้มเยิ้ม
พีทตาหวานมาเลยรอบหน้า
เอ้ยไหนขอลอง ไปเดินมาเลยเนี่ยมืออยู่ข้างหลังผมอย่างเงี้ยเฮ้ยแน็ก
เฮ้ยแน็ก
พี่ขอเสียงดังหน่อยก้าวร้าววันหนึ่งพี่ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยแน็ก
เฮ้ยแน็ก
วันนี้ให้ทำอะไรบอกมา
วันนี้ให้ทำอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังคิดภาพอยู่พรุ่งนี้เขาไปทำงานที่โรงพยาบาลตอนเช้า
แล้วคนทักเขาทุกรอบนะ
แล้ว
ใช่
โอ้เวลา
วันเนี้ยพรุ่งนี้เจอละ
มาอย่างเงี้ยคนจะทักทุกรอบเลย
แต่ว่าเป็นไปในทางที่ดี
ดีก็ดีครับ
<laughs> ดีก็ดีครับเอาเป็นว่า น่าจะชอบกันแหละได้เห็นแบบว่าลูกพี่ในแบบว่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อ่น
ใช ใช่
เออไม่น่าเชื่อนะครับ
ชีวิตไม่น่าเลย
เออ
แปลกๆละ
ตอนแรกมารู้จักพี่บุ๋มอะว่าหลุดมาไกลมากแล้วนะพอมาที่เนี่ย
เออ
หลุดโลกไปเลย
รู้จักหลังจากเจอพี่ปูไปนะฮะผมต้องบอกให้ก่อนว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเจอเวลาพี่พิกเขาเป็นใส่สูทแบบ CEO
อ่า
ไม่ใช่แบบนี้นะครับผม
ไม่วันที่แนกเจอพี่พีทวันแรกยังมาเมาให้พี่ฟังเลยพี่พีทเขาดูสุขุม
สุขุมมากแล้วก็
นุ่มลึก
เวลาถ้าดุก็น่าจะดุมากด้วยอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาใส่แบบ สูทเดินทำงานนี่
เขาชอบทำไงใส่ฉันรู้ป่ะ
ใน
ชอบทำไง
ทำตาอย่างนี้เว้ย แล้วล่าสุดฉันบอกอะไรป่ะ เลิกทำตาแบบนี้นะไม่กลัวรู้ยัง
เหมือนเลยผมเฮ้ย you know I'm อันตรายอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยังคิดว่าเป็นละครเมื่อหัวค่ำอยู่
เออ
ฉันไม่แปลกใจว่ะ
มา ว่า
ว่าทำไมถึงหลง
เออ <laughs> เออต่อ
ฉันไม่แปลกใจละ
เจ๊บุ๋มวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พีทมาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ thank you
ขอบคุณ สำคัญสุด
ขอบคุณค่ะ
อยู่ในช่วงขอบคุณกับชาลีอ่ะทำไมอ่ะผมชอบขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูเราเป็นเพื่อนกันอย่างยาวนานแล้วก็คือคอมเมนต์กันสนุกสนานนะครับผมมีความสุขมากๆเวลาได้อ่านได้ฟังนะฮะขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆที่สำคัญวันนี้ผมจะบอกทุกคนว่าผมเขียนคิ้วมาแบบเต็ม
ขอบคุณทุกคนครับ
เออ
อันตราย
อันตรายนึกว่าปิงเกาะคิ้ว คิ้วเต็มนั้นหล่อนะพี่ผมจะบอกให้ ต่อขอให้ทุกคนมีความสุขเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าพรุ่งนี้เราจะมาขายคอนโดกัน
ไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไป
พี่เพชรเฮ้ยอย่าเพิ่งรู้แล้วพี่เพชรไปหน้ากล้องแล้วถามเฮ้ยนี่มันปุ่มอะไรอะพี่เพชรไปจ้องกล้องก่อน
จริง
เออเออ
แล้ว ปุ่มไหนแล้วปุ่มไหน
ไม่หน้ากล้องเลยนะพี่มันคือปุ่มอะไรน่ะพี่เพชรเรามาจ้องพี่เพชรผมมาจ้องในนี่ก่อน
เนี่ยเหรอ
ตรงไหน
นี่มันปุ่มอะไรอ่ะ
อ๋อนี่มัน